ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
ไล่เปิดเพลงกันไปนะคะห้าโมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีถ้าเกิดว่าคุณเปิดวิทยุมาตั้งแต่ตอนบ่ายแน่นอนค่ะเราอยู่ด้วยกันมาเข้าสู่ชั่วโมงที่ห้าแล้วนะคะแต่ถ้าคุณเปิดมาตอนบ่ายสามเหมือนเดิม เราก็จะดูเหมือนเพิ่งอยู่กันมาสองชั่วโมงต้นๆเพื่อที่จะส่งคุณผู้ฟังเตรียมตัวกลับบ้านและเตรียมตัวที่จะพักผ่อน ใช้วันศุกร์ของคุณอย่างเต็มที่ดูซิว่าคืนนี้คุณจะกลับบ้านไปกินอะไรนะ หรือว่าไปดูอะไรดีนะถูกไหมพอมันเป็นวันหยุดเราจะรู้สึกว่า ไม่อะเราจะนอนดึกนิดนึงเราจะให้รางวัลตัวเองในการนอนดึกฉันจะตื่นสายพรุ่งนี้แต่การที่ฉันจะตื่นสายสำหรับบางคนไม่ได้แปลว่าฉันจะรีบนอนนะฉันจะนอนดึกให้หนำฉันจะลากดูหนังไปให้สุดแล้วฉันจะกินนู่นนี่นั่นฉันรอมาทั้งวันแล้วก็มันก็เป็นการเยียวยาตัวเองแหละค่ะคุณผู้ฟังบางคนอาจจะมีในใจและลิสต์ที่ตัวเอง แปะเอาไว้ว่าจะดูเรื่องอะไรช่วงนี้ก็จะมีคนบอกว่าดูสงครามส่งด่วนกันยิบยับยิบยับอยู่เลยสนุกอย่างนั้นอย่างนี้เอ้าเอาจริงสนุกอะไรยังไงดูเรื่องไหนแล้วแต่คนชอบบางคนก็บอกว่าเราเพิ่งถึงเรื่องนี้เองอะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะบางคนเลือกดูที่ ออกมาให้ครบก่อนฉันไม่พร้อมที่จะจดจ่อเอ่อทุกสัปดาห์ใจฉันไม่นิ่งบางแล้วแต่ ดูเรื่องไหนแล้วให้ประโยชน์อะไรกับเราเอาว่ามันก็ดีนะคะน้อยที่สุดบางทีมันอาจจะช่วยดึงเราออกจากโลกของข่าวในทุกวันนี้เพราะว่าเอาจริงๆคุณผู้ฟัง ดูมากๆเจาะลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปนี้มาเดี๋ยวภาพนั้นมาเดี๋ยวไอ้นั่นมาหัวจะปวดบางทีก็หดหู่เหมือนกันเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าและยังไงต่อและถ้ายิ่งต้องไปอ่านคอมเมนต์อาจจะเกิดอารมณ์ได้ความเห็นต่างกันบางทีมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความถูกใจกับไม่ถูกใจบางครั้งถูกต้องหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะมันมีถูกต้องหลายรูปแบบถูกต้องของใครนะคะต้องไปหาดูแหละในแต่ละเรื่องค้นคว้าต่อเป็นสิ่งที่ดีค่ะค้นคว้าเพื่อที่จะให้เรารู้ลึกมากขึ้นแต่ที่สำคัญให้รู้ใจตัวเองก่อนนะคะถ้าเริ่มไม่ไหวพักก่อนอย่าเพิ่งดูเลี่ยงไปดูบันเทิงบ้างมันไม่ใช่เรื่องเสียหายค่ะแล้วความบันเทิงมันก็มีหลายแบบมันมีทั้งทีวีมันมีทั้งเพลงมันมีทั้งหนังสือหรือจะนั่งเล่นเกมอะไรก็ได้อะไรที่ทำให้คุณสบายใจค่ะเพราะว่าเรื่องที่เราเครียดมันมีเยอะพอแล้วหนึ่งในนั้นความเครียดของแต่ละคน บางทีมีเรื่องของมิจฉาชีพเอาใจช่วยนะคะให้คุณจัดการได้ใครที่เจอไปแล้วและกำลังดำเนินการอยู่ขอให้ความช่วยเหลือถึงมือคุณได้เร็วที่สุดในขณะเดียวกันอ้อมก็โดนมิจจี้ไปวันนี้แต่ว่ายังยั้งทันมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันกับคุณผู้ฟังวันจันทร์ค่อยเล่ากันละกันทวงด้วยนะคะส่วนตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณร้อนเงินค่ะมาทางนี้เลย ต้องการเงินฉุกเฉินมาถึงนี้เลย บ้านช่วยได้เปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนฉุกเฉินกับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสินนะคะ บ้านไม่ต้องขาย บ้านไม่ต้องย้าย บ้านยังอยู่ครบกับดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน หก เดือนแรกค่ะ วงเงินสูงสุด สิบ ล้านบาท และสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ สูงสุด ห้าพัน บาทสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไปนะคะ สมัครเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อร่อย work แน่ Schwarzkopf Natural and Easy Treatment โสม Mix Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรงสองต่อถึงกรกฎาคมนี้ชีสบอลชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำ โดยบริษัทอาหารยอดคุณ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
เราก็ต้องบอกว่าทุกวันพุธค่ะ สามทุ่มถึงห้าทุ่ม เป็นเวลาที่ชาวพุทธเรียนจะมานั่งคุยกันตรงนี้พร้อมๆกับสามดีเจของเรานะคะ เผือกเติ้ลแล้วก็หอม อย่าลืมติดตามกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ แล้วถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เอาไงดีนะดูอะไรดีนะ นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ย้อนหลังได้เลยเต็มที่และดูสดๆกันพร้อมๆกันค่ะ กับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มชีสบอล ชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำโดยบริษัทอาหารยอดคุณ Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรงสองต่อถึงกรกฎาคมนี้ ทาโร่ไลท์ ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อย work แน่ ไอเฮิร์บ ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอขับเสมหะ ไอ เอ Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆทุกด้าน Schwarzkopf Natural and Easy Treatment โสมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับส
สวัสดีค่ะคุณเหมียว
สวัสดีค่ะ
คุณเหมียวสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
วันศุกร์วันนี้มีแผนทำอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้อาจจะออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนค่ะ
อ๋อ อาจจะออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อนถ้ามีโอกาสนะคะ ก่อนจะออกไปจากบ้านแน่นอนค่ะ เราต้องแบบว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเอง จะเลือกบำรุงหรือจะเลือกเติมดีคะ
เลือกบำรุงค่ะ
เลือกบำรุง บำรุงสักสิ่งหนึ่งที่คุณเหมียวเลือกคือ
จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะ
อืม มอยเจอไรเซอร์ในช่วงเวลาแบบนี้มันต้องมีไหมคะว่ามันจะต้องเป็นยังไงให้เหมาะกับช่วงเวลาไหน เพราะนี่ตอนนี้มันเย็นแล้วถูกไหม หรือมันจริงๆมันใช้อันไหนก็ได้
หนู อ๋อ รู้สึกว่าเหมาะกับสภาพผิวตัวเองมากกว่าค่ะ
เอาที่เหมาะกับสภาพผิวตัวเองมากกว่า คุณเหมียวคะปกติแล้วเนี่ยมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เป็น item ของเกาหลีหรือเป็น item ของญี่ปุ่นคะ
เป็นของด้านเกาหลีค่ะ
เป็นของเกาหลีนะตัวบำรุงใช่ไหมที่จะชอบของเกาหลี
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราต้องจัดการกับใช้เวลากับการดูแลหน้าตัวเองนานไหม
ก็ค่อนข้างนานค่ะ ถ้าเกิดแบบมีช่วงที่หน้าโทรม งี้ ก็ต้องใช้ ใช้การบำรุงเยอะมาก ใช้เวลานาน
กี่ชั้นน่ะกี่รอบกี่สิ่ง
สำหรับ ใช้รอบเดียว
รอบเดียว
แต่ว่าต้องใช้เวลานานมาก
ค่อยๆนวดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ๆ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ดีเนาะคือการให้เวลากับการดูแลหน้าในวันนี้อ้อมว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ให้เวลากับมันหนังหน้ามันจะเอ่อก็ก็จะมีรอยอยู่เหมือนกันแล้วมันก็ไม่แบบมันไม่ละเอียดอะแสดงว่าคุณเหมียวคุณเหมียวดูแลตัวเองแบบนี้มานานหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะ แต่ก็จะมีบางช่วงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่แบบอาจจะหลงลืมเหรอ
ที่แบบ ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
แต่แต่เราก็ดูทบเอาดูล่วงหน้ามาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ยังพอไหวใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็ไม่ว่าจะดูตอนไหนก็แล้วแต่ขอให้ได้เริ่มดูค่ะและให้ Fine and Found เป็นหนึ่งในตัวช่วยดูกับคุณก็แล้วกันเพราะของเรานะคะที่นี่มี Beauty Item ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นรวมไปถึงการบำรุงสารพัดเลยคุณผู้ฟังสามารถไปเลือกได้ที่ Found and Found นะคะและคุณเหมียวเองเวลาที่เราจะต้องสั่งซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเคยมีความกังวลกับอะไรบ้างไหมคะ
เวลาสั่งซื้อเคยแบบพรีของจากแบบต่างประเทศอะค่ะ
อือหืออือหือ
เราคิดว่าเราเจอร้านที่ดีแล้วแบบ
อือหือ
แต่พอซื้อมาจริง ๆ กลับไม่ใช่ของแท้ อะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวเหรอต่างประเทศก็มีไม่ใช่ของแท้ได้ด้วยเหรอ
บางทีอาจจะมีร้านที่แบบสวม เราอาจจะดูไม่ดีเองด้วย
อาคือคือเราอะเลือกสิ่งที่ดีแล้วแต่บางทีเราก็แพ้ทางเขาถูกไหมมันมันมันบางทีมันก็ยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไม่เป็นไรนะคะมันเจอไปแล้วก็แล้วกันไปขอให้ไม่เจอซ้ำแล้วกันแต่ในขณะเดียวกันนะคะตรงนี้ในโอกาสที่คุณเหมียวมาคุยกับพี่อ้อมนะคะอ้อมมี voucher มอบให้คุณเหมียวแปดร้อยบาทเพื่อที่จะไปลองดู item ต่างๆที่ Found and Found ดูนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณเหมียวขาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เอาไปทานข้าวให้มีความสุขนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคนก็เหมือนกันนะคะศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามคุยกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้และก็แลกเขาเรียกว่าเรามาแลกเปลี่ยนกันเพื่อจะเอา voucher ราคาแปดร้อยเนี่ยไปช็อปไปดูซิว่าที่ Find and Found เขามีอะไรเพื่อที่จะจัดการแก้ปัญหาที่เราเคยเจอค่ะคุณผู้ฟังมาร่วมกันแบบนี้นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะกับเจอครบจบที่ Found and Found ค่ะ
เจอครบ จบที่ Found and Found
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นั่นนึกขึ้นได้พี่อ้านคุณผู้ฟังอ้อมลืมถามอะไร จริง ๆ ในทุกๆวันคุณผู้ฟังของเรามีความรู้เรื่องของแบบว่าความแบบคุ้นเคยกับการใช้ item นู่นนี่นั่น อ้อมลืมถามว่าถ้าเราเป็นสิวอะ ตอนนี้เราต้องซื้ออะไรแต้มเหรอ อันบอกคุณผู้ฟังจะบอกว่าพี่พี่พี่ยังเป็นสิวอีกเหรอ พี่สกปรกไงเปล่าอ้อมเช็ดหน้าอย่างดี แต่มันอยู่ๆสิวมันก็ขึ้น จนอ้อมรู้สึกเอ้าทำไมสิวขึ้นมาวัยรุ่นเหรอมั้งรุ่นไหนก่อน เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแหละค่ะคุณผู้ฟังดูแลตัวเองดีๆ ทั้งกายแล้วก็ใจขอให้เสาร์อาทิตย์นี้เป็นอีกเสาร์อาทิตย์หนึ่งที่คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งวิธีการพักผ่อนของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันค่ะ ดูแลตัวเองเยอะๆ เอาแค่เบื้องต้น วันนี้ขอให้คุณกลับถึงบ้านปลอดภัย เจอกับคนที่ไม่ใจร้ายกับคุณบนท้องถนนไม่ว่าตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ พักผ่อนมากๆค่ะ แล้วเราเจอกันวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทาย
ฉันไม่โทษใครหรอกผิดที่ฉันเองฉันไม่โทษเธอเธอหากว่าเธอนั้นคิดมาดีอยู่แล้วคงต้องยอมฉันจะเงียบไปไม่บอกกับใครฉันจะหายไปเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้อยู่กับตัวเองจะปล่อยเวลา คอยคอยลบเลือนเรื่องราวทุกอย่าง ที่มันเจ็บที่มันทรมานปล่อยคิดถึงเธอแค่ไหน ฉันคงต้องปล่อยเธอไป กอดเธอไม่ได้อีกแล้ว